ชี้ท้า Bullying พี่ๆ กูหนอจอลูให้เตียม Bully นอลองเดอจอสื่อโซเชียลเอก็ปะถาเรากูมลงให้เตียนุยออาชีพเต้าเต้าก็รอมา Bullying เจนยอจอตีเน่งอัวนูหญิงเหนียวโอเพดหรือตูนูรู้เชียเพนูยออัวเพดหรือตูเดออยู่ตูรู้เจแล้วยอรู้เชีย เจนูยอมั่วตันท่อย่อเป๊จอ จอที่อีเจย่อชอจือจอที่อเจย่ออัวก่อมอจอที่เป๊เจย่ออัวลินอมูเรื่อยๆเอนึมั่วตันทอลิจาประเภทนอ有มั่วตันทอย่อเปล่าอย่างเนอ อย่างที่อีเจย่อชี้ท้าทางกายภาพ อย่างที่อเจย่อชี้ท้าเดอจองไกลูให้ลูเพ อย่างที่เป๊เจย่อชี้ท้าเดอจออัวสังคม อย่างที่เปล่าเจย่อชี้ท้าทางไซเบอร์ จอชี้ท้าเดอจอทางกายภาพเจทุ่งอีหยาชี้ท้า อัวอัวเพเราอยู่รู้เจแล้วย่ออยู่จอเนี่ยจอเจี้ยอีหยาให้เตียนเจอเตาอยู่แล้วย่อมัวอยู่ลวนลามแล้วย่อเนี่ยอยู่จอเนี่ยจอชี้ท้าเดอจองไกลูเจย่อให้รู้เพเพให้รู้ก็หรือตูมอเชียแล้วย่อหรือตูจ้ามั่ว ชี้ท้าทางสังคมเจย่อ อัวเพแล้วหรือตูก็หรือตูจ้ามั่ว หรือตูอับอาย ชี้ท้าทางไซเบอร์เจย่อจอเน่งอัวมัวอยู่จอดัวเจ้าหมูโพสแล้วย่ออยู่จอวิดีโอเจ้าไปให้เจ้าก็อยู่เสียหายก็อยู่จ้ามั่ว นิยมมั่วบทบาทอัวที่เกี่ยวข้องย่อเป๊อย่าอย่างที่อีเจย่อจอเน่งอัวชี้ท้าจอเน่งอัวท้านี่ย่อตูเน่งอัว อัวเพแล้วหรือตู เจนูอยู่จีสายให้เตียนูอยู่อัววิธีนอแล้วย่อวิธีนอลีเนอ อย่างที่อ๋อเจย่อตูเน่งอัวนูมาลังแกนเดอเจนูอยู่มาลังแก อวนเท่ารอเหล่าแล้วย่อนู เคยไปอวดเหล่ารอเหล่ากู้เตาอีหยา อย่างที่เป๊เจย่อจนเน่งอัวปอเหตุการณ์เดอ เจนูอยู่ย่อตูเน่งอัว ป้าแล้วย่อตูเน่งอัวอยู่ไปเคลียต่อให้เตียป่องกับชี้ท้าที่เตียรอชี้เตีย เจเถาเกอร์นอนะพี่อยู่มั่วจอเรลูแล้วย่อจอกิจกรรมท้ายบทเรียนเจ้าก็เจ้าหมูอัว อีเจย่อก็มูเคลียให้เตียก็มั่วประสบการณ์อาชีพบ้างเกี่ยวกับจอว่ากูเต้าให้ลอนอเทหนูจงลิจา อ๋อเจย่อก็มูใช้เชก็มั่วความเกี่ยวข้องเดอจออัว ชี้ท้านอลิจาแล้วย่อก็เคยย่อเล่งตื่นเดอเป๊เล่งอัวกูทาลอนอเดอจออัวเน่งชี้ท้า